สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะครับโอ้ยตาโตมันก็เตือน พอกับช่อง ThorUbon KhonBanKhame ครับพี่น้อง มื้อนี้ โอ้ยมือตาสิวขึ้น หกโมงครับพี่น้อง ตอนนี้อยู่บ้านนาในเนาะ สิไปตลาดครับพี่น้อง ตลาดไอ้อิหยังเกาะเขาเอิ้น ตลาดบ้านโคกครับพี่น้องสิไปเลาะตลาดเช้าบ้านโคกเนาะ ว่ามีหยังกินแหน่ สิไปเลาะเบิ่งก่อนครับ หา แนวกินเนาะ ไปไปตลาดไปกินไปอยู่บ่ ฮะ ฮะ โอ้ยลมใบว่อยพี่น้อง ลมหนาว แม่นคิงพามาตลาดพี่น้อง จักสิกินหยังดอก ซื้อบักถั่วไปตำเอา
อ่า
บักถั่วคืองามแท้
เรามาปลูกเอง
เออ ป๊าดผัก เขียด
เหี้ย
เท่าใดฮะ
ตรงเท่าไหร่ ตัวใหญ่อยู่นะ
ซาวพัน
อ่ะ
คือถูกอะ สามสิบบาท
เออ ถ้ามีเนี่ยเขียก็มาอีก
เออ
เอาบอกเอาไปปิ้งนะ
เอาติ
เจ้าก็กินอยู่บ่ล่ะ
เขาบ่กิน
เอาบ่กินสิซื้อให้แต่อีพ่อ
เอาเอากินเด้อให้อีพ่อน่ะ
ผักกะเหลา
กะเดาก็ออกแล้วเนาะ
ช่วงนี้ก็สิได้เนี่ย
เออ
เออ
อืม เขียดหลายแรง
เปียกเด้อ
อืมปลาใน
เอื้อยซื้อกาดอกเอื้อยมันละหาโคตรละหา
ฮะ
กาดอกโคตรละหา ถ้ากาดอกว่าเฮานี่โคตรละหา
คนละห้าพัน
นี่เด้นี่เด้นี่เด้เบิ่งในตี้โคตรบักง่ายบักง่าย
ห้าพันก็หกบาทกว่า
ป้า
มันแซง
แซ่บหกสิบพัน
สิบห้าบาท
หกสิบพัน
ถุงสิบพันพี่น้อง ไข่มดแดงขายแนวใด
เบอร์สิบ
ร้อยสิบ อืม มันบ่ทันได้ตรงคักเนาะ อยากกินก้อยไข่มดแดงเด้บัดนี้
ใส่อันเดียวกันนี่เนาะ เขียดหมูเนี่ยไปปี
กล่องละสิบ
แม่น บ่ทันได้พร้อมกันน่ะ เออ
เอาบ่ไข่มดแดง
เอา มันไปซื้ออยู่พู้น ไปเฮ็ดหยังกิน
ก็ไอ้แซ่บแต่ว่า
อ๋อ บ่เคยกิน
ฟ้าฟ้า หอยกาปี
ไข่มดแดงถ้วยละสิบพัน
เคยกินสัวขี้เหลาอยู่บ่
ฮึ
นอกบ่
เคยเห็นแต่เขาเฮ็ด
เอออันนี้มาเอามา แซ่บเลย ย่านท้องเสียที่บ่เคยกิน
เออ ข้อยย้านเจ็บท้อง
ไปหาเด้อ ไปหาน่ะอันนั้น แต่ไว้แล้วก็เมื่อเด้อเด้อเด้อ
เอ๊ะ เขียดหลายเนาะ
อันนี้คือหยัง ปลากระเตาโอ
ฮะ
ปลากระเตา แจ่วปลากระเตาปลาแห้งที่เขาไปตากแห้งแล้วก็มาตำให้มันหมุน
อ๋อ คือ คือเอาเส้นนี่
เพิ่นเฮ็ดแบบใหม่
บ่ อ๋อ
บางคนก็ใส่ถุงใส่อันนี้
อ๋อ
ไข่มดแดงนะไข่มดแดง มามามา มากล้วยมาเปลือเด้อเนี่ยกี่ดาว
ขี้เหล้าเด้อพี่น้อง ขี้เหล้าเอาไปซั่ว
กี่เราเอาไปทั่วกี่เราเอาไปทั่ว
ออนซอนแต่ผักน่ะพี่น้อง ผักกาดดอก กองละสิบพัน สิบพันก็ประมาณ โอ๊ย กองห้าพัน ห้าพันก็ประมาณ ห้าหกบาท อันนี้เขาเจ้าเฮ็ดหยังคนคือรุมนะ ยังคนคือลุ่มแท้วะ อ๋อของกินผู้เฒ่า
นางหมอนั่นใช้ละหมอส่งหันนางเงินหัน ยังอีล่ะ โอ้ท่านได้ให้เพิด สองสี่หก
เอาเอาเอาเงิน บ่นะว่าน้ำกะทิกวดใหญ่ ว่าสิกำไรคนเด้อจะนับเบิ่งนี่นี่ นี่นี่
เบิดตั้งนางเพิ่น
อันนี้
เออ
เอาพ่อกัน
ขายดีแต่ว่า
แม่ค้าคือขายดีแท้วะขายอิหยัง
เอามาเนี่ยไว้ทงยา
เปลือกไม้อะมันอิหยัง
อ่อนมามาเอาเป็ดเออเอาเป็ดเก่าหา ลงหน่อย
อาหารผู้เฒ่า
มัดจังได้นี่ มัดเจ มามามาคุณใส่ถุงของเจ้ามันนะ มันเดี๋ยวไปตัวนี้
อืม ก้อยไข่มดแดงก็อยากเลย ให้แม่น้ำขิง มาเพียสู้กินบ่ โอ้ยขอโทษพี่น้อง ทางพี่สินหมู ป๊าดผัก
มาสิม่วงงามเด้อม่วงงาม งามงามเด้อสีม่วงก็มีสีถ้วยก็มีเด้อแม่เด้อเอายังเด้อสาว
เอาเอื้อย สอนทงเอาเอื้อยสอนทงเอา สิหมูบ่เอาสิหมูบ่
มาเด้อสีม่วงสีถ้วยเชิญส่งเด้อนะบ้า สีม่วงงามเด้อดิเด้อ
มื้อวันอาทิตย์ตลาดบ้านคำแปงสิไปซื้อไข่มดแดงเมื่อ ไข่มดแดง กองสิบพันกองละสิบห้าบาทพี่น้องถ้วยบักใหญ่มาถ้วยนี้ ซ้ำนี่นะ ถ้าเป็นของกินสำเร็จครับ ไปซื้อซีนให้แม่น้ำขิง ให้แม่น้ำขิงมาเพียสู่กิน
อันนั้นอันนั้นเพื่ออันนั้นรถนี่ออก
เดี๋ยวตัวนี้มาตัวเบิดมือยังบ่เห็น
โทรศัพท์กูยังไปยังบ่
อ้าว
ตาย
ไปอยู่ได้มื้อ
ไปละไป
ใจเนื้อพุ่นแหละ
เอาจะขอ
เป็นตาย
สิหมูเด้อสิหมูเด้อ
เลือกได้เลือกได้
นี่เครื่องตับมันน่ะเอาเรียกเรียกเรียกคนจะไหนได้
นี่เก้าหา
เอา เอาสินกับเครื่องในไปมาเพียนะ
อะไรโลนึงเหรอ
โลเท่าไหร่
แสนหา
เอาโลนึง
มามาสิหมูสิหมูอ่ะมาหมูทำงานเด้อ
ฮะมาเพียเฮ็ดให้กินแล้วเด้อ
เอาซ้ำเครื่องก็เลย
เอาเครื่องโลก่อน
เรียกจะกิน
เอาเครื่องโลค่ะ
สิหมูงามเด้อสิหมูสิหมูอ่ะเด้อมาเด้อมาเด้อ
เครื่องหรอบ่
เอาเอา
ได้ครึ่ง
อันนี้ออก
ได้พวกขีด
เอาสินใส่อีก
มาละสิหมู
เอาสินใส่อีกนะเครื่องโลเหรอวะ
แม่นแล้วให้เราเบิ่งกินสิให้เราเบิ่งกิน
โลนึง
สิหมูสิหมูอ่ะเด้อเอาอยู่ว่านะเอายังใส่อยู่บ่เด็กเบิ่งหนูเด้อสิ่งไป
นี่เดี๋ยวอะไร หาสิครับ
เอาสินใส่อีกก็ได้
เอาอีกใส่อีกบ่
เออเอาใส่อีกซ้ำซ้ำกันให้ก็ได้บ่
เอาแต่สีสดเนาะ
ต้มก็
ว้าวเขา
นี่นะต้องเขา
เอาซ้ำเซนก็ได้
ซื้อซีนงัวพี่น้องแสนหนึ่งไปให้แม่นคิงมาเพียอ๋ออันนี้แบบสำเร็จ
เอาอันนี้จ้ะ เออเอาของเจ้า สองสวยใส่ช้อนผ่าพอดีผ่าว่าตัว
แม่แต่ว่าหมดเลย
อืมผักไห่ คนคือห่มนะคนถืออิหยังอ๋อเขาเจ้าสิมี บ้านโคกเขาเจ้าสิมีบุญพี่น้องบุญบ้าน เขาเจ้าก็เลยซื้อของไปเฮ็ด ข้าวปุ้นนะมั้ง ซื้อปลาที่สำคัญ ก็คือปลานิลไปเฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้นเนาะ เป็ดไก่ไป ขายเป็ดสดๆเลย ทางที่ขายปลา โอ้ยขายผัก ผักบ้านๆนะผักทาง หนาวหนาวพี่น้อง ลมว่อยๆครับ ไปหาซื้อบักถั่ว บักถั่วอยู่ข้างหน้า ได้เบิดบ่ครับ เออ
นั่งมะเขือสิไปหาเบิ่งมะเขืออยู่บ่
เขาสิไปซื้อบักถั่วอยู่ข้างนอก
อืมสุกมันบ่เห็น
ผักกะเดาหลายแรงพี่น้อง หนาวหนาว ผักบัวงามเป็นงาม ซื้อมาคั้นส้มเด้อ
ต้ม ซิมโด ซิมโดนะ มันแน่
ป่าไง อุ้ยหนาว
กูก็ยังบ่ทันได้ย่างบ่ทันเบิด
เขาเจ้าเหมาไข่มดแดงไว้แล้วพี่น้อง
เดียว
เท่าไหร่
เบิดเดี๋ยวนี้ ใส่เบิ่งก็ยังคือได้
เบิดหรอ
เบิดอ่ะ ฮะ ฮะ จะมาสอนให้บาดจากไร จากไร
เบิดแล้ว ไข่มดแดง มันต้องมันต้องซื้อก่อนเนาะ เอ้า บอกคือว่าไปใส่ เอ้าบอกคือว่าไปใส่
จะเทืองห้านะบ่
เออ
เบิร์ดสิบ่ บ่สุดเลย
จักว่า เขาอยากเข้ามาจะเห็น เขาเจ้าเหมาไปบ่ เออสิกลับมาเอาบักตัวเขาเจ้าไปเอาไปเบิดซะ ป๊าดคน
แกเอง
ได้ปะ
เลย
ซื้อสด
ได้ไปไหนแล้วนะ
อืม
ยังเก่า
มันอันนั้น มันทำมากันไปฉีดยากันนี่แหละของทำงานมันฉีดยา
เอาติ
ทำงานมันฉีดยา
เอาจังหวะ
เอาสองมัดกับพ่อพ่อ
โอ้หัวใจก็ได้ อยู่เด้มีอยู่ก็ย่า
เท่าใด
เฮ้ยเฮ้ยบักงอกเฮ้ย
ตั้งดอก
เอาตัวนี้เอาตัวนี้ตัวนี้มันอยาก
มันหาหนึ่งว่ะ
เออมันหา
มาค่ะ
อ๋อ
พัน
ก็กินอยู่ดอกของเขาปลูกเองมันก็สิถูกแน่นะ
เออ
เนี่ย
ยังเนาะ
ยัวยัวยุกยุก
ไป
ปะ
ไปพี่น้องมาเลาะตลาด เขาว่าเขาสิกลับไปเอาไข่มดแดง ไข่มดแดงเบิดแอสเซ
เบิดแล้วบ่ มันต้องเลยซื้อโลดก็จะละว่า
โอ้ ไหวแฮง ขนมเห็นน้ำขิง ให้อย่างน้อยอีหล่ะ เอา จักลูกไผ่ป่ะนะ อ่า มาเพียมาเพียครับพี่น้อง แซ่บคัก บาดผัก
ซุปเป็นดิบ มาเด้อพี่น้อง
ขอบใจขอบใจแม่น้ำขิงเกียสู้กิน
กินแบบ กินแบบยึงมาโดน
<laughs> บาวดอนไปเบิ่งงัวพี่น้องกินข้าวก่อนบาวดอน
เออ เพิ่นว่าคอยมากินสะ
กินพะโล้
ยังมันทันเวิร์ดอยู่
ยังบ่ทันได้เบิดอยู่พี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเด้อกินข้าวครับอ้าข้าวเช้า พี่น้องมาเด้อมาเด้อกินข้าวครับกินข้าว เดี๋ยวสิได้ปิดคลิปไว้ซ้ำนี้เด้อมาตตลาดเฮ็ดแนวกินกินครับ ตาแซ่บคักมาเพียครับ เอาล่ะพี่น้องกินข้าวกันเด้อครับ คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ละมันยาวละ พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ